ยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถา
ตังสุมังคลังสุปะภา สุโหติตังสุกันโนสุมหุตโตจะสุยิต พระมจาริสุปทาขินางกาย จากามังปทาขินางปทาขิน มโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาป ขินานิกตวานลพันตเทปทาขินยภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาน นัตตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพธัมมา นัตตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัตตาโสทิภวันตุเต
เอาแล้วโกยุไปไหน
ให้พรหน่อยนะคะ วันนี้วันที่
ไม่ทำอะไรมั่ง พ่อยัง สาธุ
76 76
76 สาธุ โยม อยู่ หายใจแล้ว
สาธุครับ ก่อนไปนอนที่กุฏิท่านดูแลอยู่ วันศุกร์
ไปย่าง
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อ ขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 สาธุครับแข็งแรงแข็งแรงครับทุกท่านเลยครับ